สวนผักที่ไร้บุญ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีผัวเมียคู่หนึ่ง ชื่อชดกับพอง อาศัยอยู่ในกระท่อม ทั้งสองคนไม่ใช่คนเลวร้าย ไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่เคยเป็นลักขโมยของชาวบ้าน หากแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้คนในหมู่บ้านต่างรู้กันดี ก็คือผัวเมียคู่นี้มีนิสัยขี้เหนียว จนใครต่อใครเอาไปนินทากันทั่ว ชดเป็นชายร่างสันทัด เขาตื่นเช้าเป็นประจำเพื่อออกไปทำสวน ปลูกพริก ปลูกมะเขือ กล้วย มะม่วง และยังปลูกอ้อยไว้ขาย ส่วนผ่องเมียของเขาเป็นหญิงรูปร่างผอม สูงใหญ่กว่าเมียบ้านอื่นๆ นิสัยเจ้าระเบียบรักความสะอาด พูดจาขึงขัง นางช่วยชดทำสวนผักผลไม้ทุกวัน ตั้งแต่เช้าจนตะวันคล้อยก็ยังไม่หยุดมือ ผัวเมียคู่นี้ขยันมาก แต่แทนที่ความขยันจะทำให้ชาวบ้านรักใคร่และเอ็นดู กลับกลายเป็นว่าคนทั้งหมู่บ้านมักเอือมระอา เพราะเขาไม่เคยแบ่งปัน ไม่เคยทำบุญ ไม่เคยทำทานให้ใครแม้แต่น้อย เวลามีงานบุญงานกฐินหรืองานศพ ชาวบ้านก็ชวนกันไปออกแรง ออกของกินมาทำโรงทาน แต่ชดกับพองไม่เคยไปร่วมเลยสักครั้ง หากถูกใครถาม พวกเขาก็มักตอบเพียงว่า ข้าเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ทำสวนทั้งวัน เงินทองก็หามาได้ด้วยเหงื่อของข้า จะให้เอาไปโปรยเล่นทำไม ใช่ใช่ ข้าวของมันหายากนะพี่ คนเรากินใช้เองยังไม่พอ จะไปแบ่งให้คนอื่นทำไมเล่า แม้จะพูดเช่นนั้น แต่ความจริงแล้วทั้งคู่ไม่ได้ยากจนเลย ตรงกันข้าม เขามีสวนหลายไร่ ผลไม้ขายได้ทั้งปี เงินที่ได้มาก็เก็บสะสมไว้ ไม่ใช้จ่ายเกินจำเป็น เสื้อผ้าก็ใส่ซ้ำจนเก่า แต่ในหีบเก็บเงินของชดกับพองนั้น แน่นหนาเต็มไปด้วยเหรียญ และธนบัตรที่สะสมมานาน บางครั้งชาวบ้านที่ยากจนกว่า เช่นยายคำเอื้อย ซึ่งเลี้ยงหลานกำพร้า ก็มาขอซื้อกล้วยในสวนไปกินบ้าง ด้วยเงินน้อยนิด ผ่องก็ไม่ยอมขายลดราคา พูดเสียงแข็งว่า จะเอาก็เอาตามราคานี่ละ ของข้าปลูกเอง รดน้ำเอง ดูแลเองทุกอย่าง จะให้ขายขาดทุนหรือยังไง ชาวบ้านได้ฟังก็ได้แต่ทำหน้าเจือนๆ ไม่กล้าเถียง เพราะรู้ดีว่าสู้คำพูดของผ่องไม่ได้ แม้แต่พระในวัดที่มาบิณฑบาตหน้าบ้านของเขาทุกเช้า ผ่องกับชดก็ทำเป็นเมิน ไม่เคยตักบาตรกับเขาเลยแม้แต่วันเดียว พระท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร เดินผ่านไปเรื่อยๆ แต่ชาวบ้านที่เห็นก็มักกระซิบกระซาบว่า นางผ่องกับไอ้ชดนี่มันเกินไป ขยันก็จริงแต่ขี้เหนียวอย่างกะอะไรดี ตักบาตรสักครั้งก็ไม่เคย เออว่ะคนอื่นเขามีไม่มากก็ยังพอทำบุญ เผื่อใจไว้บ้าง แต่มันสองคนผัวเมียเก็บเรียบ ไม่ยอมเสียของเสียเงินให้ใคร แต่ชดกับพองไม่สนใจคำพูดใครเลย เขาคิดเพียงว่า ตราบใดที่ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ลักของใคร เขาก็ไม่ผิด การทำบุญทำทานเป็นเรื่องของคนอื่น ไม่เกี่ยวกับตน วันเวลาผ่านไป สวนผักผลไม้ของชดกับพองยิ่งอุดมสมบูรณ์ ทุกปีขายได้กำไรหลายถุงใหญ่ แต่ทั้งคู่ก็ยังคงขี้เหนียวเหมือนเดิม ไม่เคยคิดแบ่งปัน ไม่เคยไปงานบุญ ไม่เคยยื่นมือช่วยเหลือใคร แม้ใจลึกๆจะรู้ว่าคนทั้งหมู่บ้านต่างรังเกียจ แต่ก็ยังยึดมั่นว่าเงินทองต้องเก็บไว้กับตัวดีที่สุด ชาวบ้านจึงพากันเรียกขานสองผัวเมียคู่นี้ว่า ชดผ่องผัวเมียขี้เหนียว รุ่งเช้าในฤดูฝน สายหมอกคลอคลุ้งอยู่ทั่วสวนผักผลไม้ของชดกับพอง เสียงไก่ขันดังแว่วๆ ผสมกับเสียงกบเขียดที่ร้องระงมในทุ่งนา พองหาบตะกร้าใส่ผักไปตลาด ส่วนชดก็ตัดทางมะม่วงกับฝรั่งใส่ปี๊บเตรียมจะขนขายเหมือนทุกวัน สองผัวเมียถึงขยันขันแข็ง แต่ใครๆในหมู่บ้านก็รู้ว่านิสัยขี้เหนียวจนขึ้นชื่อ ขนาดตักบาตรพระยังไม่เคยทำ วันพระคนเขาเข้าวัด แต่สองคนนี้กลับนั่งนับเงินอยู่ที่เรือน บางทีก็ไปยืนจ้องสวนอย่างหวงแหน ราวกับกลัวใครมาขโมย เช้าวันนั้นพอตะวันขึ้นได้หน่อย ก็มีชายแปลกหน้ารูปร่างสูงโปร่ง เดินเท้าเปล่าเข้ามายังสวน เขาสวมเสื้อผ้าธรรมดาเก่าๆ หน้าตาอิดโรย คล้ายคนเดินทางมาไกล ผ่องเห็นเข้าก็เอะใจ รีบร้องเรียกชด ผัวเอ้ย มีคนเข้ามาในสวนเราแน่ มันจะมาขโมยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ชดถือเคียวเดินกระแทกเท้าออกมา ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความระแวง เอ็งมาทำอะไรในสวนของข้า ชดตวาดเสียงดัง ชายแปลกหน้าประนมมือไหว้ ขออภัยเถิดนายท่าน ข้าเดินทางมาจากหมู่บ้านไกลนัก ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย อยากขอน้ำกินสักขัน หรือผลไม้สักลูกก็ยังดี ข้าจะได้มีแรงเดินต่อไป พองเหลือบตาไปที่ตะกร้าฝรั่งซึ่งเต็มแน่น รู้ว่ามีเกินกินเกินใช้นักหนา แต่ก็หันหน้าหนี จะมาขอกินฟรี บ้านนี้ไม่มีหรอก ถ้าอยากกินก็ไปซื้อที่ตลาดโน่น ชายคนนั้นยิ้มอ่อนเหมือนไม่ได้ถือโทษ ข้าไม่มีเงินติดตัว เดินทางออกจากเรือนด้วยความจน ขอเพียงน้ำกินก็ยังดี แต่ชดกลับหัวเราะเยาะ คนนี่แปลกจริง ของกินก็มาขอ ของดื่มก็มาขอ บ้านข้าไม่ใช่โรงทาน ไปไกลๆเลยนะ เขาโบกมือไล่ ชายแปลกหน้านิ่งไปครู่หนึ่ง แววตาเศร้าแต่ไม่โกรธ ก่อนหันหลังเดินออกจากสวนช้าๆ เสียงฝีเท้าเขาละไปพร้อมกับเสียงสายลมพัด แล้วผ่องก็หันไปบ่น พี่ชดเอ๋ยดีแล้วที่ไล่มันไป คนพวกนี้ไว้ใจไม่ได้ เผลอๆเป็นขโมยแฝงตัวมา พอไม่สมหวังก็อาจจะเผาสวนบ้านเราก็ได้นะ แต่ชดกลับยืดอกภูมิใจ ใช่ข้าทำถูกแล้ว ถ้าเราใจอ่อนให้กินฟรีวันนี้ วันหน้าก็มีมาอีก กินจนเราอดตายกันพอดี พวกเขาไม่รู้เลยว่า ขณะที่ชายแปลกหน้าหายลับไปตามทางดินนั้น ชาวบ้านที่ไปทำนาได้เห็นเหตุการณ์อยู่เงียบๆ หลายคนกระซิบกันเบาๆว่า ชดกับผ่องใจดำยิ่งกว่าใคร แค่ขันน้ำยังไม่ยอมแบ่งปัน คืนนั้นหลังจากที่ชดกับผ่องเก็บผลไม้ขายได้เงินมาก ทั้งสองนั่งนับเหรียญที่ได้มาจนดึกดื่น ผ่องยิ้มพลางเอาห่อเงินมาวางไว้ใต้หมอน กลัวใครจะมาขโมยไป ผ่องเอ๋ย เงินกองนี้ถ้าเราไม่ประมาท คงได้อยู่เป็นสุขไปจนแก่ตายแน่ ชดเอ่ยพลางถอนหายใจด้วยความภาคภูมิใจ แน่นอนสิพี่ชด ถ้าหากว่าเราไม่แบ่งปันใคร ไม่ไปตั้งโรงทานหรือว่าเอาไปทำบุญ ชาวบ้านมันจะว่าเราอย่างไรก็ช่างเถอะ ของของเราเงินของเราหามาเองแท้ๆ เองไม่ต้องห่วงหรอกน่าข้ากับเองมันเป็นคนขี้เหนียว ใครๆเขาก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง ไม่เปลืองหรอก คืนนั้นทั้งคู่หลับไปอย่างสบายใจ แต่แล้วชดก็เกิดฝันประหลาดขึ้นมา เขาฝันว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ในป่าใหญ่ ท้องฟ้ามืดครึ้ม มีเสียงนกเขาแมวร้อง ลมพัดใบไม้ปลิวเกลื่อน ข้างหน้ามีแสงสว่างลางๆ เขาจึงก้าวเดินตามไปจนพบชายชราผู้หนึ่ง เขาเพ่งมองอยู่ชั่วครู่ก็พบว่า ท่านเป็นพระชรา ใบหน้าสงบ แววตาเมตตา ชดเอ๋ย เอ็งเก็บเงินไว้กองพะเนิน แต่ไม่เคยแบ่งปันใครเลย ไม่เคยใส่บาตร ไม่เคยทำบุญ เอ็งคิดหรือว่าเงินพวกนั้นจะติดตัวเองไปได้เมื่อถึงคราวตาย เสียงพระชรากล่าวก้องในฝัน ชดตกใจรีบตอบตะกุกตะกัก ข้าก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนี่ขอรับ ทำนาทำสวน เหนื่อยก็เหนื่อย เงินที่ได้มาก็อยากเก็บเอาไว้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง ยามแก่ชรา ข้าไม่เดือดร้อนใคร พระชราส่ายหัวช้าๆ ชดเอ๋ย ของกินของใช้ในโลกนี้มันก็เป็นของชั่วคราว คนเราเกิดมาก็เปล่าเปลือย ตายไปก็เอาไปไม่ได้แม้แต่เหรียญเดียว ที่ติดตามไปได้คือกรรมที่ทำไว้ เงินที่เองห่วงนักหนา หากไม่รู้จักใช้ในทางที่ควร ก็อาจกลายเป็นของไร้ค่าเหมือนฝุ่นดิน ทันใดนั้น พื้นดินรอบตัวชดก็แปลเปลี่ยนเป็นกองเงินกองทอง เขาดีใจจนจะก้มลงตักขึ้นมา แต่พอสัมผัสกลับกลายเป็นดินทราย ร่วงกราวผ่านง่ามนิ้ว เขากรีดร้องในใจอย่างเจ็บใจ ไม่เงินของข้า ของแท้ทั้งนั้นไม่ใช่ดินทราย ชดตะโกนก้อง แต่พระชราก็จ้องเขาอย่างสงบ พร้อมเอ่ยประโยคที่ฝังลึกในใจว่า มีเงินทองแต่ไม่มีน้ำใจกับผู้อื่น มันก็เหมือนเงินพวกนั้นไร้ค่า ชดสะดุ้งตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัว หอบหายใจแรงจนผ่องที่นอนข้างๆ ต้องลุกขึ้นมาถามด้วยความตกใจ พี่เป็นอะไรเนี่ย เหงื่อแตกเชียว เหมือนคนไปวิ่งหนีผีมา ชดยังหอบอยู่จึงเล่าเรื่องฝันนั้นให้เมียฟัง ผ่องฟังแล้วก็หัวเราะแห้งๆ ฝันก็คือฝัน พี่อย่าไปใส่ใจเลยนะ คนเราอยู่ได้ก็ด้วยเงินทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่มีเงินข้าวปลาอาหารจะไปหามาจากไหน อย่าคิดมากไปเลย แม้ผ่องจะพูดเช่นนั้น แต่ในใจลึกๆ ชดกลับไม่สบายใจ เหมือนคำพูดของพระชรานั้นยังก้องอยู่ในหูไม่หาย เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะชดออกไปดูสวน เขาพบพระภิกษุรูปหนึ่งเดินบิณฑบาตผ่านนาไร เขาเผลอยืนมองอยู่นาน ใจหนึ่งก็อยากเอาผักผลไม้ใส่บาตรให้ แต่อีกใจก็นึกเสียดาย เฮ้ย จะใส่ก็เสียดาย ไม่ใส่ก็รู้สึกผิด เหมือนคำในฝันยังคอยตามหลอกหลอนข้าอยู่ ชดพึมพำกับตัวเอง แม้เขายังไม่ยอมตัดสินใจทำบุญ แต่ความฝันครั้งนั้นก็ทำให้หัวใจของชดเริ่มสั่นคลอน ราวกับเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างจากฟ้า กาลเวลาล่วงเลยไปหลายปี ชดกับผ่องก็ยังคงมีชีวิตเช่นเดิม คือทำสวนผักผลไม้ หาเช้ากินค่ำ แต่ก็มีสมบัติเงินทองเก็บไว้มาก ไม่เคยเอาออกมาทำบุญทำทาน ไม่เคยช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก บ้านสวนที่พวกเขาปลูกไว้ ก็ใหญ่โตร่มรื่น มีต้นมะม่วง มะขาม เงาะเต็มไปหมด ทุกฤดูเก็บเกี่ยว ชดกับผ่องจะเฝ้าเก็บผลผลิตไว้ขาย ไม่ยอมแบ่งปันใคร แม้แต่เด็กๆแวะมาขอ ผลไม้ที่หล่นใต้ต้นก็ยังโดนไล่เสียงแข็ง วันหนึ่งพายุใหญ่พัดกระหน่ำทั้งคืน ต้นไม้ในสวนหักโค่นเสียหายไปมาก ผลไม้เสียหายเกือบหมด ชดกับผ่องนั่งร้องไห้เพราะเสียดายผลผลิตที่ยังไม่ได้ขาย แม้กระทั่งในยามที่บ้านเรือนชาวบ้านรอบข้างพังเสียหาย ต้องมาช่วยกันซ่อมแซมและเก็บกวาด แต่สองผัวเมียก็ไม่คิดจะช่วยใคร สนใจเพียงสวนตัวเอง ไม่นานนัก โรคภัยก็ค่อยๆคลืบคลานเข้ามาหาทั้งคู่ พวกเขาเริ่มล้มป่วย เมื่ออายุมากขึ้น แข้งขาอ่อนแรง ทำงานได้ไม่เหมือนแต่ก่อน เงินทองที่เคยเก็บไว้ก็ร่อยหรอ แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ ไม่มีใครในหมู่บ้านคิดจะมาช่วยเหลือพวกเขาเลย บ้านใครบ้านมัน ต่างคนต่างอยู่ เพราะชาวบ้านต่างจำได้ว่าเมื่อก่อนชดกับพองไม่เคยมีน้ำใจให้ใคร คืนหนึ่งขณะผ่องนอนสมด้วยพิษไข้ เธอฝันเห็นพระชรารูปหนึ่งมาปรากฏตรงหน้า พระนั้นเอ่ยด้วยเสียงอ่อนโยนว่า ผ่องเอ๋ย เจ้ากับชดสะสมแต่ความตระหนี่ทีเหนียว ไม่เคยเผื่อแผ่แบ่งใคร แม้จะไม่เบียดเบียนผู้ใด แต่ใจก็ปิดกั้น ทำให้ยามลำบากไร้คนเมตตา ชีวิตย่อมทุกข์ยากเช่นนี้แล ผ่องสะดุ้งตื่นน้ำตาไหลพราก เธอเล่าให้ชดฟัง ชดได้แต่นั่งเงียบ สีหน้าเศร้าสลด เพราะรู้ว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ล้วนแต่เป็นผลของสิ่งที่ตนทำไว้ทั้งสิ้น หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มเปลี่ยนใจ ถึงแม้ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม แต่ก็หมั่นไปวัด ฟังเทศน์ ใส่บาตรตามกำลัง ช่วยเหลือคนอื่นบ้างเท่าที่จะทำได้ แม้ไม่มากมาย แต่ก็มาจากใจที่เปิดกว้าง ไม่เหมือนเมื่อก่อน ชาวบ้านเห็นการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มเอ็นดู บางครั้งมีผักผลไม้ก็เอามาแบ่งให้ หรือยามเจ็บป่วย ก็มีคนมาช่วยเหลือ ทำให้ชีวิตช่วงบั้นปลายของชดกับพอง ไม่โดดเดี่ยวเหมือนแต่ก่อน ความขี้เหนียวแม้ไม่ทำร้ายใคร แต่ก็เป็นดั่งกำแพงกั้นใจ หากไม่รู้จักแบ่งปัน ยามลำบากก็ไร้คนช่วยเหลือ แต่หากเปิดใจทำความดีแม้เพียงเล็กน้อย ก็ยังนำพาความอบอุ่น และความเมตตามาสู่ชีวิตได้เสมอ